ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะนะนะชาลิตินะครับ สวัสดี FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆคน นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับคลิปนี้เป็นคลิปหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชันษาล้านล้าน ประจำในวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะครับแต่ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหอนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจดีใจกับ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกคนที่มีโชคลาภของงวดที่ผ่านมานะครับคุณไปดูตัวเลขที่อาจารย์ได้ลงไว้ในคลิปนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเลยที่บอกว่าเลขเด่นมีอะไรบ้างนะครับมีตัวเลขนี้นะ ในทักษะแล้วก็ให้คุณลงมาดูข้างล่างเนี่ย ทางซ้ายเนี่ย มันจะมีเลข6 9 และ 1 นะครับนะมีตัวเลข6 9 1เดี๋ยวขอดูอีกทีสิ ไม่ใช่นะ196 196 นะครับคุณก็จับคู่ได้เพราะตัวเลขข้างล่างเนี่ยมันเป็นตัวเลขของทักษะก็คืออาจารย์เอาดาวสีกับดาวมูลมารวมกัน ใช้ตัวเลขเกตเป็นตัวกั้นกลางนะครับซึ่งจะดึงดูดโชคลาภและความสำเร็จ นะครับแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จับคู่ได้ไง19ก็ได้16ก็ได้เห็นไหม ออกเลขท้าย2ตัว16เป๊ะเป๊ะแม่นที่สุดใน3โลกนะจับคู่รวมกันสีกับมูลรวมกันเงี้ย จับทุกคลิปบางทีมันก็มาบ้างบางทีก็มันก็ไม่มาบ้าง นะบางทีดันดาวกาลีก็ดันเสือกมาเฉยเลยนะ เป็นงั้นไปและตัวเลข บน นั้นรางวัลที่1เลขท้าย2ตัวเนี่ยรางวัลที่1เนี่ย นะก็05ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยว ขอแสดงความดีใจกับชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะ รู้สึกมีราศีเดียวเว้ย ถ้าชาวราศีไปซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนเนี่ย <laughs> แหมบางคนก็ถูกบางคนมันก็แล้วแต่นะจะถูกมากถูกน้อยคุณไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลนะครับในเดือนนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีลุ้นเนี่ยสูงนะ มีโอกาสมากนะถึง3รอบ ช่วงไปแล้วงวดนี้ของหลิงหุย ต่อไปครับสิ้นเดือนหลิงปิงปิงครับแหมหลิงปิงปิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยหลิงหุยนะก็จะจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องห่วง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขจากวันจร05เนี่ยมันจะมาจากเลขแอบ นะครับซึ่งอยู่ที่ราศีเมษและราศีพฤษภไง อาจารย์ถึงบอกไอ้ตัวเลขแอบซึ่งอยู่ภพวินาศเนี่ยมันมีโอกาสมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เพราะมันแอบอยู่ มันจะมาอย่างที่คุณไม่คิดอะถ้าคุณคิดว่ามันจะมามันไม่มา เงี้ยสูงอะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกเนี่ย 80-90% เลยนะ จากสถิตินะครับที่อาจารย์ได้ดูมานะ โอเคเพราะฉะนั้นก็นะครับขอให้ทุกคนมีโชคลาภต่อไปนะอย่าลืมนะย้ำอีกครั้งหนึ่งให้ซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใบ2ใบขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับของอาจารย์ก็ซื้อเรื่อยๆนะซื้อเลขนี้จะออกไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นในงวดของงวดนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสนะ ไอ้เลข8กับเลข5เลข7เนี่ยแล้วก็4กับ9เนี่ย นะครับมันก็วนๆอยู่นี้ นะถ้าจะเป็นในเรื่องของ85 86 87ก็ได้56 57 58ก็ได้ นะครับหรือในตัวเลขที่อยู่ราศีสิงห์และเล็งกับ ราศีกุมเนี่ยนะก็มีโอกาส นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเพราะอาจารย์ได้คำนวณมาเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณมาดูตัวเลขนะตัวเลข เด่นก่อนนะครับคุณเห็นไหมตัวเลขที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ นะ เลขตามนั้นนะครับแล้วก็ตัวเลขทักษะข้างล่างที่คุณก็ดูไป นะครับแล้วก็คุณจะจับคู่ก็ได้แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่จะมีโชคลาภได้เนี่ยคุณจะต้องมีแต่ความสุขนะครับ กินอิ่มนอนหลับนะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับคุณมีเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่ก็เอามาติดตัวไว้ แล้วก็สวดมนต์พระคาถาได้ดีดีทุกบทอะนะ ขอให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ไปทำบุญนะตามกำลังศรัทธา นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงในเรื่องของ เลขเด่นลืมพูดนะ เด่นก็พูดก็จะมี5126 5126ที่คุณได้เห็นไปนะครับแล้วก็ตำแหน่ง เดี๋ยวค่อยว่ากันเอา5126ไปก่อน นะ อันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของนะครับลัคนาราศีนะครับ9ราศีซึ่งมีโอกาสที่จะฝัน มีโอกาสที่จะฝันถึงตัวเลขนำโชคลาภ ประสบความสำเร็จ นะครับและมีเซนส์ลางสังหรณ์ที่ดีด้วย จะประกอบด้วย9ราศีอันเป็นมงคล นะครับจะมีราศีไหนบ้างซึ่งมีโอกาสฝันและจะฝันแม่นด้วยนะครับและลางสังหรณ์คุณก็จะแม่นยำด้วยเช่นกัน ขอให้คุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้เป็นการดี นะเพราะฉะนั้นราศีแรกนะครับ9ราศีที่มีโอกาสฝันแล้วก็จะมีลางสังหรณ์ที่ดีก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎครับ นะ ต่อมาชาวราศีมังกรครับ ต่อมาชาวราศีมีน ต่อมาชาวราศีพฤษภ ครับต่อมาชาวราศีพิจิกครับ ชาวราศีกัน ชาวราศีเมถุน ชาวราศีสิงห์ และชาวลัคนาราศี ธนูนะครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้น9ราศีอันเป็นมงคลนี้ นะครับจะได้รับอิทธิพลจากตำแหน่งของดวงดาวทั้งดาวเกตมฤตยูและดาวพุธส่งผลให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับจะมีโชคลาภและความสำเร็จมีเส้นลางสังหรณ์ที่ดีในดวงชะตา นะครับก็ขอให้9ราศีนี้ประสบผลความสำเร็จนะ และส่วนราศีที่อื่นคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภอยู่แล้ว นะครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษอาจารย์ก็จับคู่ให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะและถ้าคุณสีนำโชคนะครับสีนำโชคประจำในวันนี้ ก็คือสีเขียวครับ สีนำโชคคือสีเขียวคุณจะได้เห็นสีตามปก นะครับในรูปของแต่ละงวดนะสีเขียวจะเป็นเลขนำโชคลาภที่ดีที่สุด นะครับสีเขียวนำโชคลาภมาให้นะถ้าคุณจะไปซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลประเภทไหนนะครับก็ถือว่าคุณไปพูดกับ ไปซื้อกับบุคคลซึ่งมี คำพูดคำจาเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณนะครับเป็นคนที่พูดดี นะ เพราะให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่กับบุคคลประเภทนี้ได้เป็นคนที่ผิวสองสีขาวขาวเหลือง นะครับถ้าใครแบบออกผิวคล้ำๆกูก็ต้องไปทางแป้งโกกิหน่อยนะจะได้ขาวๆหน่อยนะ แล้วก็ เลขนำโชคนะครับวันจรก็ธรรมดาก็จะมี4แล้วก็7ในดวงชะตานะต่อมานะครับมาพูดถึงนะครับเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคล นะผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชันษาล้านล้านประจำในวันนี้นะครับ16 กรกฎาคม 2566 นะครับว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภบ้างนะครับและตัวเลขไหนซึ่งจะนำโชคลาภให้กับ ราศีของคุณนะครับทั้ง12ราศีนะ เพราะฉะนั้นก็ตามดวงชะตาเนี่ยนะครับถ้าราศีหลักแห่งโชคลาภตอนนี้นะครับ ก็ยังเป็นราศีตุลอยู่นะครับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยจะเห็นได้ว่าอิทธิพลดาว ราพะเนี่ยยังอยู่ในภพสุภะ นะครับหมายถึงเนี่ยโชคลาภของเจ้าชะตาเนี่ยนะส่งผลให้เป็นที่กล่าวถึงในสังคมทั่วไปนะและทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้น นะครับจะมีโชคลาภอยู่แล้วในดวงชะตาของชาวราศีตุลนะงั้นชาวราศีตุลเนี่ยนะครับราศีหลักแห่งโชคลาภเนี่ยก็จะมี6 7 3 6 7 3และ21นะครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง6 7 3 6 7 3และ21อันนี้คือราศีหลักแห่งโชคลาภนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงชาวลัคนาราศีเมษกันก่อนเลยนะครับนะ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยถือว่าตำแหน่งของดวงดาวเนี่ยดาวพระราหูเนี่ยก็ยังทับกุมลัคนาอยู่ นะครับเขาเรียกว่าลาภะกุมลัก ก็คือดาวลาภะไปอยู่กับคุณเนี่ยลาภเนี่ยจะวิ่งเข้าหาคุณไม่ต้องห่วง นะลาภะกุมลักเจ้าชะตาจะรับโชคลาภหรือสิ่งที่ดีๆเข้ามาถึงเจ้าชะตาอยู่เป็นประจำหมายถึงจะมีโชคลาภเข้ามาประจำประจำไม่ต้องห่วง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาเนี่ยในภพลาภะชาวราศี เมษเนี่ยก็จะมีดาวเสาร์อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นดวงของคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภในด้านของการงานอยู่แล้ว นะครับและลาภะก็ไปกุมรัก เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยคุณก็มีโอกาสนะถ้าคุณเป็นเจ้ามือไม่ใช่เป็น คนขายลอตเตอรี่แผงขายลอตเตอรี่คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆอันนี้ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรอย่าลืมนะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะแต่ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคก็มีโชคลาภอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับนะงั้นชาวราศีเมษเนี่ยนะครับตัวเลขของคุณเนี่ย ก็จะมีเลข85 87 67และ37นะครับ85 87 67และ37นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะชาวลัคนาราศีเมษนะครับ โอเค ต่อมาพูดถึงนะครับเลขแอบ เลขแอบ นะประจำในวันนี้นะครับว่าจะมีตัวเลขอะไรซึ่งเป็นเลขแอบบ้างนะของวันนี้นะ ก็จะมีเลข 08 02 01 42 41 29 91 34 46 39 และ 69 อันนี้คือเลขแอบคำนวณของวันจรวันนี้นะครับ ต่อมาเลยนะครับ อย่างรวดเร็วมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญกันแล้วนะครับFC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวทุกๆราศีจะได้ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตัวเลขนะหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในชนะสา ล้านล้านจากการคำนวณของดวงดาวบนท้องฟ้า นะครับ ด้วยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับ แต่ไม่ใช่ตีบอกกี้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ย นะครับ ก็วันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นี้ เลขที่ออกก็คือเลข แต่คุณเห็นไหม ตัวเลขที่อาจารย์ได้วงไว้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวเลขก็จะมีเลข 5 1 2 และก็ 6 นะครับ 5 1 2 แล้วก็ 6 นะครับ แล้วก็ตำแหน่งดาวดีก็คือตำแหน่งดาวมาตรฐานนั่นแหละนะครับ ก็จะมีราหูซึ่งเป็นเกษตร นะก็จะร่วมกับดาวเกตใช่ไหมก็เขาเรียกว่าราหูเต็มองค์นะก็ถือว่าโชคดีประสบความสำเร็จนะครับ และตัวเลขต่อมาก็คือเลขพระอาทิตย์นะครับ เลขหนึ่งเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยตำแหน่งก็ถือว่าเป็นอุจจาภิมุข นะอยู่หน้าอุดหนึ่งตำแหน่งเนี่ยทำให้คุณเป็นคนที่มองการไกลคิดอะไรล้ำหน้าคนอื่นเสมอ นะครับคือถ้าดวงคุณดีก็ดีมีคนสนับสนุนเห็นด้วย แต่ถ้าไม่ดีก็อิจฉาริษยาประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่พื้นดวงชะตาของแต่ละคน นะครับ ต่อมาก็คือดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์ตำแหน่งก็เป็นมหาอุด นะครับ ก็ถือว่าวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ นะตำแหน่งดาว มหาอุดเนี่ยตามดวงชะตาคือขึ้นเร็วลงเร็ว คุณก็ต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังนะครับ ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบเข้าไว้ นะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็วาสนาสูงส่ง ผู้ชายก็ถือว่าดีนะ แต่ว่ามักจะมีเรื่องหยุมหยิมกับผู้หญิงด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวเลขอาจารย์ก็ได้จับคู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี 80 70 60% ก็ให้คุณจดเนี่ยนะ 80% กับ 70% ไปแล้วก็ไปเลือกตัวเลขที่คุณชอบ หรือคุณรู้สึกว่าใช่ด้วยเซนส์ของคุณอะไรก็ว่าไป นะครับ ส่วน 60% ลงไปก็จดไปดูเล่นเฉยๆ นะ แล้วก็จะมีเลขแอบแล้วก็เลขท้าย 3 ตัวไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังก็สุดแท้แต่นะครับ ให้คุณไปเลือกเอานะ เพราะฉะนั้นตัวเลข 80% ก็จะมีเลขนะครับ 6 5 61 62นะ69 68นะครับคืออาจารย์จะพยายามเรียงตัวเลขให้คุณ มองได้ง่ายๆหน่อยนะ ต่อมาก็คือ51 52 54นะครับ ต่อมาก็คือ41และ42นะเพราะฉะนั้นนี่คืออาจารย์จับคู่ให้แล้วก็คุณก็ไปเลือกแล้วก็ไป กลับเอาเองนะ กลับตัวเลขกลับไปซื้อลอตเตอรี่นะอย่าลืมนะแหม ต่อมา ตัวเลข 70% นะครับตัวเลข 70% เนี่ยก็จะมีเลข43 40นะครับนะ57 53 50นะครับ71 72นะครับ31 32นะครับ01 02นะครับ ต่อมา 60% 60% ที่คุณจดไว้เฉยๆอ่ะ นะเอาไว้ดูเล่นหรือว่าถ้าคุณจะไป เสี่ยงโชคก็สุดแท้แต่นะ ก็จะมี37 07 74และ89นะครับ ต่อมาเลขแอบคำนวณนะครับจากดวงดาวบนท้องฟ้าตามรูปดวงดาวนี้นะครับ ก็ จะมี65 61 62 63 60นั่นนี่คือเลขแอบคำนวณนะ จาก เนี่ยคำนวณดวงดาวบนท้องฟ้า นะถ้าใครถามอาจารย์จะซื้อเลขอะไรก็65เนี่ยแหละ <laughs> อาจารย์ซื้อของอาจารย์นะคุณแล้วแต่นะคุณจะซื้อตามไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะ ซื้อก็ซื้อใบสองใบก็พอไม่อะไรมากอะไรหรอก ซื้อ65อะไรเงี้ย หรือไม่ก็8558 87 89ก็สุดแท้แต่นะ คุณไปซื้อเลขอะไรก็ขอให้มีโชคลาภแล้วกัน นะครับ ต่อมาเลขท้าย3ตัวไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังก็สุดแท้แต่นะครับ ก็จะมีเลข164แหมเดี๋ยวก่อนเอามาใหม่164นะครับ326 405 741 589 287 865 915นะครับก็น่าสนใจเนี่ย865กับ915เนี่ยนะ โชคดีโชคดีแล้วแต่นะ ไม่ต้องไปคิดมากนะคุณไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็ขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภแล้วกัน นะครับโอเคนะอันนี้ครบแล้วนะครับทั้ง12ราศีนะ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคน นะไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขใดก็แล้วแต่อาจารย์ก็ขอให้คุณถูก ขอให้คุณมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกๆคนเลย นะครับนะ ถ้าคุณไปหาซื้อลอตเตอรี่ถ้ามันไม่มีจริงๆ ถ้ามันมีตัวเลขตัวนี้ แทนก็คุณก็ซื้อได้ไม่มีปัญหาก็ถือว่าอาจจะเป็นโชคลาภ ของคุณโดยเฉพาะ นะครับ คือเคล็ดลับเนี่ยบางทีคุณไปซื้อลอตเตอรี่นะ ไปดูหาแผงเอ๊ะเฮ้ยคนนี้ทำไมเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมคือเรื่องการเสี่ยงโชคเนี่ย มันจะมาแบบแปลกๆอ่ะ มันจะมาแบบแปลกๆไม่ใช่จัดฉากนะคืออยู่ดีเขาจะมานั่งถือลอตเตอรี่หรือคนแก่เดินมาเนี่ยมันจะมาแบบ ยังไงอ่ะ แบบไม่คาดฝันเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าคุณเจอประเภทเนี้ย ช่วยซื้อหน่อยนะอะไรเหลืออยู่เท่านี้เองนะ ซื้อเลยนั่นนะรางวัลที่1แจ็คพอต <laughs> ก็ขอให้คุณโชคดีนะประสบความสำเร็จนะครับ โอเคสาธุเดี๋ยวอาจารย์จะอวยพรให้สาธุ นะครับ โอมพุทโธไทยนโมวินาศสันติสาธุขอให้ FC แฟนคลับของหมอฤทธิ์ ผ่าดาวทุกๆคนไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณถูกมีโชคมีลาภมีความสำเร็จทุกๆคน นะครับหรือถ้าคุณอยู่ต่างประเทศยุโรปนู่นนี่นั่นไม่ว่าคุณจะเสี่ยงโชคลอตโต้เมกะมิลเลเนียมซุปเปอร์ลอตโต้ตอนนี้ได้ข่าวว่ายอดสะสมสูงถึง500ล้าน400ล้านเป็น900ล้านอาจจะถึงพันล้านขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ขอให้คุณมีโชคลาภประสบความสำเร็จถูกแจ็คพอตใจนะบัดนี้เทินสาธุอหังปิสาโทอหังปริโจโรปิริสาโทติประสิทธิเตระเมสาธุ สำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ